สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม ทริคเตอร์ นะครับ วันนี้เป็น guide ของกระต่ายสายตรงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ กระต่ายนะครับสายตรง ย้ำว่าสายตรงนะครับ เป็นอาชีพที่ล่าบอสเนี่ยเก้นว่าเก่งที่สุดแล้วแหละในบรรดา เก้า อาชีพที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับ trickster เพราะว่ามันมีการ์ดนะครับ skill นี้เลย มันมีการ์ดคือมันจะป้องกัน damage ได้ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็หมัดไฟของกระต่ายเนี่ยแรงมากๆนะครับสำหรับสายตรงก็คือสามารถปิดบอสได้ไว แล้วก็ cooldown ไวอ่ะสอง skill นี้ใช้คู่กันปุ๊บเก้รู้สึกว่ามัน work ที่สุดแล้วประหยัดที่สุดจากที่เก้เล่นทุกตัวละครมานะครับ อืม กระต่ายนะครับก็จะมีอยู่สองสายให้เลือกระหว่างเป็นสายกายภาพคือเน้นเอา stat ค่า เอ พี เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็จะมีหมัดสายเวทที่ใช้พลังธาตุไฟบวกกับ เอ็ม เอ นะครับ ก็เดี๋ยวในวิดีโอนี้จะเป็นของสายเวทนะ เป็นสายที่เน้นใช้หมัดไฟแล้วก็ล่าบอสนะครับ สายนี้ เรามาดูกราฟสายกายภาพนะ ก็จะเล่นได้ประมาณ สอง กราฟนะครับ ก็คือเอ่อ Pow สี่ Magic หนึ่ง Sense สี่ แล้วก็ Charm หนึ่ง อันนี้จะเป็นสายตีแรงแล้วก็แบกของได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งก็คือ Pow สี่ Magic หนึ่ง Sense หนึ่ง แล้วก็ Charm สี่ นะครับ สายนี้ก็แบกของน้อยๆ แต่ว่าเราจะได้ทดแทนมาด้วยค่า เอช พี แล้วก็ ดี พี ที่สูงหน่อยนะครับ ทำให้ตัวของเราเนี่ยถึกนะครับ แล้วก็สายเวทนะครับ เป็นสายที่เก้นเล่นอยู่นะ ก็จะมีเป็น Pow สี่ Magic สี่ Sense หนึ่ง Charm หนึ่ง นะครับ แล้วก็สายนี้เนี่ยจะตีแรงนะครับ เน้นแบบว่าอัด damage ไปทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งก็คือเอ่อ Pow สี่ Magic หนึ่ง Sense หนึ่ง Charm สี่ นะครับ อันนี้ก็จะถึกหน่อยนะ แต่ข้อเสียโดยรวมของกราฟสาย mage เนี่ย ก็จะแบกของได้น้อยมากนะ คือเก้นจะต้องใช้ยาที่เป็นยาที่ค่า weight แค่หนึ่งนะครับ อย่างยาที่เก้นใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพวกยามอลต่างๆ หรือใบสมุนไพรที่น้ำหนักมันน้อยนะครับ นี่เราก็จะแบกอย่างนี้เอานะ ก็ทดแทนด้วย damage ที่เราได้มามหาศาลนะครับ ก็ยอมสละค่า weight ทิ้งไป เรามาดูที่ status นะครับ status เนี่ยเอาเป็นสายกายภาพก่อน กายภาพนะครับ เก้นจะแนะนำเป็นค่า เอ พี แบบยังไม่ buff นะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ อืม แล้วก็ เอ ซี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสี่ร้อย เอา สี่ร้อย ละกัน สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ เอ ซี เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราต่อยโดนมากขึ้นนะครับสำหรับสายกายภาพนะ แล้วก็เขาจะใช้ค่า เอ็ม เอ ด้วยนะครับ เอ็ม เอ เนี่ยก็สักประมาณ แปดร้อย ขึ้นไปนะครับ ส่วนธาตุก็ ห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นไปก็พอนะสำหรับสายกายภาพนะครับ แล้วก็ เอช พี กับ ดี พี เนี่ยมีติดไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ ดี พี สัก สี่ห้าพัน ก็ได้นะครับ ส่วนเลือดก็ เอ่ออาจจะไม่ต้องเยอะมากอาจจะหมื่นกว่าๆก็พอนะครับ แล้วก็ค่า แอล เค นะครับ ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ทั้งสองสายเลย ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทก็แนะนำให้มี ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็น stat ที่ใช้โล่ แอล เค นะครับ โล่ แอล เค ก็คือโล่นี่นะครับ เก้นจะมีโล่สองอันนะ ก็คือโล่ที่คอม เอช พี ก็คือโล่เนี่ยเอาไว้วิ่ง ตามเมืองต่างๆ หรือว่าวิ่งไปห้องบอสเนี่ยเราจะได้ไม่ตายนะครับ ส่วนโล่ แอล เค เนี่ยเก้นจะสลับใช้ตอนที่เราอยู่ในห้องบอสแล้วนะครับ เราจะได้ต่อยแม่นขึ้นนะ ก็ถ้าเก้นไม่ใส่เนี่ย D เอ่อ แอล เค เก้นก็ไม่ถึง ห้าร้อย หรอก แต่พอใส่ปุ๊บมันก็เด้งขึ้นไป ห้าร้อย นะครับ เพราะว่าถ้าอย่างเก้นเนี่ยไปตีบอส koiosu หรือว่าบอสหมูเนี่ยต้องมี แอล เค ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ถึงจะต่อยไม่ miss นะ ถ้าเกิดว่ายังอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าเนี่ยมันยังต่อย miss อยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็น stat ของสายเวทนะครับ เอ พี หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับ เอ ซี เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็มีติดติดมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ็ม เอ เอ็ม เอ นี่ แปดร้อย ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ แอล เค นะครับ ก็ให้มี ห้าร้อย ขึ้นไปนั่นแหละ คือปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่โล่ แอล เค เนี่ยมันดันไม่ถึงหรอก เพื่อนๆก็ลองหาโล่ แอล เค มาใส่ แต่ว่าถ้าใครไม่ล่า koiosu ตีแค่บอสหอน่ะ สี่ร้อย ก็พอนะครับ อืม แต่ว่าอันนี้เก้นพูดโดยรวมไปถึงให้มันมีโล่ แอล เค ด้วยละกันเผื่อว่าใครอยากที่จะล่านะครับ แล้วก็ เอช พี เอ่อ สองหมื่น ขึ้นไปก็พอนะ แต่ว่าใน stat ตัวอย่างอาจจะเวอร์หน่อยนะครับ แล้วก็โล่ อืม ดี พี สัก หมื่นสองพัน ก็พอนะครับ ส่วนใครที่เป็นใส่โล่ แอล เค นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เลือดประมาณ หมื่นสี่พัน แล้วก็ ดี พี ก็ประมาณ เก้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ธาตุไฟนะครับ เจ็ดร้อย ขึ้นไปก็โอเคแล้ว เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็โซโล่หอจบโซโล่ koiosu บอสหมูได้นะครับ ไม่ไม่ยากนะ ถ้า stat ตามที่เก้นบอกไปนะครับ กาเดี้ยนนะครับ อืม ก็สำหรับเซิร์ฟ my trickster เนี่ย สกิล Shield Breaker เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลย ไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครล่าบอสซิล บอสซิลคือบอสประจำเมืองอะไรอย่างเงี้ย มีกาเดียนใส่เซนคลาสสองไว้ก็ดีนะครับ เอาไว้เจาะได้นะ แล้วก็ไฮไลท์คือเราจะใช้เป็นสายเวทนั่นแหละ หลักๆ ก็คือจะมี สาม สกิลเนี่ย คือเอ่อ Mana Arrow แล้วก็ Mana Ring นะครับ เอาไว้เจาะการ์ดบอส อย่างเก้นตอนที่ไปตีบอสเอ่อโคนอสล่าสุดมาก็มีประโยชน์มากๆนะ เอาไว้เจาะการ์ดได้ หรือว่าเจาะ บอสชั้น แปดสิบ ได้นะครับ ชั้น สี่สิบแปด ก็เจาะได้นะ หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง เราก็รีเอานะครับ เรามาดูของสวมใส่นะครับ ก็อาวุธนะ อาวุธจะแบ่งเป็นสองสายเลยนะครับ ระหว่างกายภาพ กายภาพเนี่ยก็ใช้เป็นดาบ Ultiverse นั่นแหละ เลเวล สามร้อยสามสิบห้า นะครับ ที่มันคอมธาตุไฟได้นะ แล้วก็คาถานะครับ คาถาจะเป็นของสายเวทนะ อย่างที่เก้นใช้อยู่ก็จะเป็นคาถาสายเวทนะครับ คาถาที่ดีที่สุดก็คือคาถา Ultiverse เหมือนกัน เลเวล สามร้อยสามสิบห้า นะครับ คอมธาตุไฟนะ สำหรับใครที่จะเล่นสายเวทนะครับ แล้วก็หมวก หมวกสายกายภาพก็หมวก Ultiverse เหมือนกัน แต่เราจะไปคอมที่ เอ ซี นะครับ ค่า เอ ซี นี่นะครับ ก็อย่างสายเวทนะครับ ก็จะคอมเป็น แอล เค แทน ใช้หมวกเหมือนกันเลย แค่สลับกันนะครับ สายกายภาพใช้ เอ ซี สายเวทใช้ แอล เค นะครับ แล้วก็รางวิ่ง เก้นก็จะคอมเป็น เอ พี หมดเลย เพราะว่ามันก็จะต้องใช้ เอ พี อยู่นะ แล้วก็จะมีโล่นะครับ โล่จะมีอยู่ สาม อันให้เลือกนะ ก็จะมีโล่ Ultiverse สามร้อยสามสิบห้า นะครับ อืม คอมมาเป็นคอมเลือดเลย แล้วก็มีโล่ Powerful ก็คอมเลือดเหมือนกัน แล้วก็จะมีโล่ แอล เค นะครับ โล่ แอล เค ก็คือเราจะคอมแค่ แอล เค เลย คือโล่ แอล เค เนี่ย กายภาพก็ต้องมี สายเวทก็ต้องมีนะครับ สำหรับใครจะล่าบอสหมูหรือว่าบอส koiosu นะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ค่า แอล เค เนี่ย ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ถึงจะต่อยบอสไม่มิดนะครับ อ่า แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมก็ เอ่อ คอม เอ พี เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเป็น เอ่อ inner นะครับ inner หรือว่าเป็นชุดเกราะนั่นเอง เก้นก็จะคอม เอ็ม เอ สำหรับสาย สายเวทนะครับ ส่วนสายกายภาพก็คอมเป็น เอ ซี นะครับ สลับกันเลย แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ มีสองสายนะ สายเวทกับสายกายภาพนะครับ สายเวทก็คอม เอ็ม เอ สายกายภาพก็คอม เอ พี ไปนะครับ สองสาย เลือกใช้ตามที่ตัวเองเล่นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ หัว ส่วนหัวก็คอม เอ พี เหมือนกันนะครับ สำหรับสายเวทแล้วก็กายภาพเลย แล้วก็หน้ากากนะครับ ก็คอม เอ พี เหมือนกันสำหรับสายเวทแล้วก็สายกายภาพนะ แล้วก็แหวนธาตุ เอ่อ แหวนธาตุ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่า แหวนธาตุก็ให้แนะนำให้มีสองวงเลย จะได้มีธาตุสูงๆนะครับ อืม ก็ไม่ต้องเป็นต้องต้องสี่รูก็ได้ สามรูก็โซโล่บอสหอกับบอสหมูได้นะครับ อืม อย่างใน stat ตัวอย่างก็จะเป็นของ full หน่อยนะครับ เรามาดูที่สกิลนะครับ เก้นจะพูดที่ใช้จริงๆนะ อันถ้าใครอยากดูละเอียดนะครับ ไปดูใน guide ที่เก้นเคยทำไว้แล้วนะ เรามาดูที่คลาสหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น buff ทั้งหมดเลย จะมีเป็น Pumping Heart นะครับ เพิ่มค่า เอ พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้นะครับ เวลาใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ในกราฟ ในกราฟมันไม่เห็นนะครับว่า เอ พี มันเพิ่ม เก้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของตัวละครตัวเราเนี่ยมันเพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ buff ไว้เพื่อความสบายใจนะ แล้วก็ Blue Eyes นะครับ เป็นสกิลเพิ่มค่า เอ ซี ของตัวละครนะครับ ตอนนี้ เอ ซี เก้นมันบวก เอ่อ สองร้อยสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเราลอง buff ดู นี่นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยเจ็ดสิบหก พอ buff ก็จะมีรูป เอ่อ ไฟบนหัวเหมือนตาตำรวจนะครับ แล้วก็ของคลาสหนึ่งจะมีสอง buff นะครับ คลาสสองจะเป็นสกิลการ์ดนะครับ สกิลนี้เลย เวลาใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ เวลาเราโดน monster โจมตีนะครับ เราจะสามารถป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันตี miss มันก็จะการ์ดก็จะไม่ทำงานนะครับ อืม จะรับความเสียหายที่เป็น damage นะ แล้วก็ของคลาสสามนะครับ ก็จะมีอะดรีนาลีนนะครับ อะดรีนาลีนเพิ่ม เอ่อ ค่า เอ พี ของตัวละครนะครับ นี่เลยเวลาใช้ ก็เพิ่มจาก หมื่นสามพัน นะครับ เป็น หมื่นหกพัน นะ buff ก็จะเป็นมีรูปวงกลมสีแดงบนหัวนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ เพื่อนๆก็ สังเกตดูนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับสำหรับ buff ก็จะเป็นสกิลโจมตีนะครับ จะใช้อยู่สกิลเดียวเลยก็คือสกิลนี้นะครับ Flaming นะครับ สกิลนี้จะเป็นการชาร์จพลังง้างหมัดไฟนะครับ ต่อยไปที่ศัตรูแบบนี้นะครับ นี่เลย ก็เป็นท่าที่แรงที่สุดของกระต่ายสายตรงแล้วนะครับ ก็ damage อย่างที่เก้นบอกเลย มันจะมีทั้งสายกายภาพแล้วก็สายเวทนะครับ เพื่อนๆเลือกตามที่เล่นนะครับ ของเก้นเป็นสายเวทนะ แล้วก็จะเป็นสกิลหมู่ สกิลเดียวของกระต่ายตรงนะครับ เป็นอาชีพที่เก็บเลเวลยากนะครับ ก็จะมีสกิลนี้สกิลเดียวนะ มันจะเป็นการระเบิดพลังนะครับ รอบตัวใส่ monster นะ damage ไม่ได้คิดจากธาตุนะครับ อันนี้คิดจากค่า เอ พี นะ ก็อาจจะลำบากหน่อย ก็คือเวลาเราเก็บเลเวลอ่ะ ก็เหมือนสายเวทเลยนะ ในเฟียสต้าเนี่ย อย่างห้องแรกก็ไปได้ แต่ถ้าไปห้องสองเก้นตีทีเดียวไม่ตายนะครับ ก็สำหรับสายกายภาพ อันนี้เก้นไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะตายแหละ แต่เราสายเวทนะครับ เราก็เก็บเลเวลเหมือนสายเวทเลยสำหรับตัวอย่างการลงหอนะครับ ชั้น สี่สิบเก้า นะ ง่ายๆเลยครับ ดูในคลิปได้เลยนะ เราจะ buff สาม buff นี้นะครับ ให้พร้อมเลย แล้วก็ buff การ์ดเตรียมนะครับ รอบอสเกิดแล้วเข้าไปต่อยนะครับ ต่อยหมัดไฟทีเดียวเลยเนาะ ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนนะครับ ก็เพื่อนๆจะสลับเป็นโล่ แอล เค ด้วยก็ได้นะ อย่างเก้น แล้วก็อย่าลืมใส่แหวนธาตุสองวงนะครับ จะได้แรงๆเนาะ นี่นะครับ แค่นี้เลยชิวๆนะ สำหรับชั้น สี่สิบเก้า นะครับ ชั้น หกสิบ นะ ก็เหมือนกับ สี่สิบเก้า เลย เดี๋ยวดูเป็น guide นะ เดี๋ยวเก้นก็จะเหมือนเดิมครับ buff ให้พร้อม โล่ก็สลับได้นะ ถ้าเพื่อนๆมีโล่ แอล เค นะครับ แต่จริงๆเนี่ยชั้น สี่สิบเก้า กับ หกสิบ มันง่ายนะครับ ก็เข้าไปต่อยแค่นี้เลย มันง่ายตรงที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของไม่ได้โหดมาก ก็อาจจะต้องต่อยหลายทีหน่อยนะ แต่ว่าถ้าทำ stat ตามที่เก้นบอกไปอ่ะ เก้นว่าทีเดียวยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับ ชั้น เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เหมือนกันเลยกับ สี่สิบเก้า แล้วก็ หกสิบ นะ แต่ว่าบอสน่ะ ถ้ามันกาดนะ แนะนำให้เพื่อนๆรีใหม่เลยนะครับ แล้วก็ชั้นนี้เนี่ย ถ้าไม่กด scroll นะครับ น่าจะต้องตีประมาณ สอง ครั้งนะครับ เดี๋ยวเก้นทำให้ดูเป็นตัวอย่างละกัน อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เราเหลืออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอการ์ดก็ได้นะเพื่อนๆ รอ skill การ์ด เอ่อ cooldown เสร็จอีกรอบนะครับ แล้วก็ buff เตรียมพร้อมไว้เลย โอ้ นี่นะครับ ก็ต่อยประมาณ สอง ทีนะ แล้วก็เดี๋ยวเก้นมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นเวอร์ชันที่กด scroll แล้วก็ต่อยทีเดียวนะครับ ตัวอย่างชั้น แปดสิบ นะครับ แบบไม่กด scroll ก็น่าจะต้องต่อย สอง ทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ stat อย่างที่เก้นบอกอ่ะ ก็ต่อย สอง ทีเหมือนกันนั่นแหละนะ แต่ถ้าของเก้นอย่างเงี้ย ถ้าเก้นกด scroll ต่อยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ เป็นคลิปที่แบบว่าต่อยทีเดียวนะ แล้วก็เข้าไปต่อยเลยนะ ดอกแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเก้นเดินออกมารอ skill ก่อนนะครับ รอ เดี๋ยวเรารอการ์ดก็ได้นะครับ ได้การ์ดแล้วเราก็กลับไปต่อยอีกรอบนะครับ อ่ะเท่านี้นะครับ ต่อยไปประมาณ สอง ทีนะ ถ้าเพื่อนๆ stat เท่ากับเก้นนะครับ หรือว่าที่เก้นบอกนะครับ อืม ตามไม่ต้องเท่ากับเก้นก็ได้ เอาตามมาตรฐานที่เก้นบอกไปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันที่กด scroll แล้วก็ต่อยทีเดียวนะครับ สำหรับการล่าบอสหมูนะ เก้นจะมี สอง เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเราไม่กด scroll อะไรเลย จะใช้แค่โล่ แอล เค นะครับ เข้าไปต่อย ตอนนี้เอ่อ แอล เค เก้นอยู่ที่ประมาณ เกือบ หกร้อย นะครับ เอาเป็นว่าถ้ามี ห้าร้อย ขึ้นไปก็เพื่อนๆต่อยโดนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปล่ากันเลย ก็ใช้ สาม buff เหมือนเดิมนะ เหมือนกับบอสหอเลย วิธีเล่นกระต่ายคือแบบไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ buff การ์ดรอบอสเกิด ถ้า stat พื้นฐานแบบที่เก้นบอกก็น่าจะต่อยสักประมาณ เอ่อ สี่แสนแปด ต่อยประมาณ สี่แสนแปด ก็โอเคครับ เพราะว่าเลือดบอสอ่ะมันจะอยู่ที่ สองล้านสี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆต่อย สี่แสนแปด ปุ๊บ มันจะลด หนึ่ง หลอดพอดีนะครับ อ่า อย่างของเก้นก็ต่อยประมาณ สี่ ทีนะครับ บอสตาย ถ้าเพื่อนๆไม่กด scroll คนอื่น ถ้า stat เอ่อ น้อยกว่าเก้นอ่ะ ก็อาจจะต้องต่อยหลายทีนะครับ แต่ในคลิปของเก้นต่อยประมาณ สี่ ที นะครับ นี่เลย บอสก็ตายแล้ว ชิวๆนะ ไม่ได้กดยา ไม่ได้ตาย ไม่ได้อะไรเลย ใส่โล่ แอล เค ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เราไปดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันที่เก้นกด scroll นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการกด scroll นะครับ ของสายเวทเนี่ย เก้นจะเน้น scroll ที่เพิ่มค่า แอล เค แล้วก็ เอ็ม เอ นะ แล้วก็ของสาย Sense เนี่ยมาได้ค่า แอล เค ด้วยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเลเวลตัวละครนะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อืม เพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครเล่นกายภาพก็กดเป็นนี่นะครับ สายพาวนะ เอาค่า เอ พี เอ ซี แล้วก็ไปมันจะมีนี่นะครับ เป็น scroll ของสาย เอ่อ มี scroll เอ พี อยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะกด เอาค่า เอ็ม เอ ด้วยก็ได้ เพราะว่ามันใช้ใน damage หมัดไฟด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีโล่ แอล เค แล้วก็ แอล เค ห้าร้อย ขึ้นไปนะ ก็เก้นจะกดตามเก้นก็ได้นะครับ เก้นจะกดเป็น scroll เอ พี scroll เอ็ม เอ แล้วก็ เอ็ม เอ แบบปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ scroll Power แล้วก็ scroll Magic นะครับ นี่เลยกดได้ ห้า อันนะครับสำหรับ scroll เข้ามาแล้วก็ buff เตรียมพร้อมไว้เลย เดี๋ยวเก้นให้ดู stat ตอนนี้นะครับ เอ็ม เอ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แอล เค ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เก้นต่อยไปล้านเก้าหมื่นนะครับ น่าจะต้องต่อยสามทีอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเลือดบอสมัน สองล้านสี่นะครับ ต้องต่อยประมาณล้านสองอ่ะสองฮิตถึงจะตายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การกด scroll แต่ว่าถ้าเก้นล่าจริงๆอ่ะเก้นจะกดแค่หนึ่ง หนึ่งถึงสอง scroll นะครับ ให้ damage ประมาณต่อยสามทีจากปกติต่อยประมาณ สี่ห้า ทีเงี้ยให้มันได้ไวขึ้นสักนิดนึงนะครับ ก็จะประหยัดค่า scroll ได้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ guide กระต่ายตรงก็มีทั้งหมัดกายภาพแล้วก็หมัดไฟ เอ้ยหมัดเวทเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่า guide ของหมัดกายภาพอ่ะมันไม่เคลียร์หรือว่าเพื่อนๆงงนะครับ ถ้างงก็ทักส่วนตัวเก้นมาได้เลย เดี๋ยวเก้นจะตอบคำถามให้นะ ส่วนหมัดเวท เก้นคิดว่าในคลิปเนี่ยน่าจะ guide ได้หมดแล้วแหละ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิป บอสโคนอสนั่นแหละ ที่เก้นได้ไปล่านะครับอืมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูในคลิปนั้นเอานะครับ ส่วนกระต่าย สายหมัดกายภาพกับหมัดเวทต่างกันยังไงนะครับ ส่วนตัวเก้นมองว่าหมัดกายภาพอ่ะมันเก่ง เรื่อง พี วี พี นะครับ ตรงที่ว่ามัน เน้นค่า เอ ซี เป็นหลักเนาะ แต่ถ้าหมัดเวทอ่ะ ถ้าเราเราจะต้องมีค่า แอล เค ที่สูงหน่อย ไม่งั้นเราจะต่อยพวกมังกรหรือว่าแกะที่เขามีค่า แอล เค สูงกว่าเราอ่ะมิสนะครับ เพราะว่ากระต่ายมันต้อง balance ทั้ง เอ พี แล้วก็ เอ็ม เอ แล้วก็ธาตุไฟอีกนะครับ คือหลายอย่าง เราอาจจะตายก่อนเราได้ง้างก็ได้นะ เก้นก็เลยแนะนำว่า ถ้าอยากจะ พี วี พี ด้วยก็ไปเล่นสายกายภาพละกัน ส่วนสายเวทเนี่ย เก้นแนะนำให้มาทางแบบพวกบอสมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบ ทริคเตอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์กับ ทริคเตอร์เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับ จริงๆเก้นอัดไว้หลายอันอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ ก็จะทยอยทยอยลงแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็อะไรหลายๆอย่างของเก้นมันลงตัวแล้ว เก้นก็เลยเริ่มมีเวลามาทำ YouTube มากขึ้นนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย